สวัสดีครับนัท
สวัสดีครับ
นะฮะโทษพี่โจไม่ได้นะเพราะว่าเพลงทำให้เราเคลิ้มไปด้วยนะ
อยากจะเชิญที่ <laughs> อยากคุยอยู่
<laughs> โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่การสัมภาษณ์กันด้วยนะครับที่ Sunshine Radio นะครับ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้คุยกับนัทด้วยนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้พี่โจเป็นแฟนคลับนัทเหมือนกันนะฮะจำได้ว่าตอนนั้นประกวด AF อยู่ จำนานมากตอนนั้นจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่นัทไปขึ้นคอนเสิร์ต
โอ้นานมาก
เป็นคอนเสิร์ตของเวที AF อะนะฮะแล้วก็มีโจทย์เพลงที่รู้สึกเต้นเพลง Bang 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 อะไรสักอย่าง <laughs> ของริกกี้มาตินหรือเปล่า
โอ้โหตายแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้เพลง The Cup of Life ครับ
เออใช่ใช่แบบว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ฮือฮามากตอนนั้นนะฮะ
ไม่ไหวนะพี่
มีแอบกดโหวตไปด้วยเนี่ยจะมาเก็บตังค์ย้อนหลังประมาณ200 บาท <laughs> โอเคนะคุยกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของ
ครับ
สดๆร้อนๆเลยที่ผ่านมาสำหรับคอนเสิร์ตนะฮะ Nat Sakdatorn on Love Executive Live เป็นไงบ้าง
One Love Exclusive Live ก็เมื่อวันที่1 กุมภาครับก็เป็นคอนเสิร์ตแบบสเกลที่เราจัดให้ใกล้ชิดอะครับแบบจำกัดคน300กว่าคน
ครับผม
สนุกสนานครับผมมีซีนแบบ ให้แฟนคลับขึ้นมาเล่นกันบนเวทีแบบผมแบบแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยก็มีอะไรเงี้ย
มีประมาณว่า300คนนี้ก็คือจะได้รอยจูบกลับบ้านไปทั้ง300คนเลย
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับ
<laughs> เออน่าจะมีโปรโมชั่นนะฮะซื้อบัตรคอนเสิร์ตนัทนะครับก็จะมีรอยจูบให้นะครับกลับไปประทับใจไปฟินที่บ้านต่อเลยทีเดียว
โอ้
<laughs> และที่สำคัญคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับเรื่องของความพิเศษแล้วก็มี guest รับเชิญอะไรไปหรือเปล่าฮะ
มีต้อนครับผมมาร่วม
ครับผมเป็นไงบ้างทำไมถึงไปเลือกน้องต้อนมาคอนเสิร์ตนี้ครับ
ก็เป็นคนที่สนิทสุดแล้วอะครับใน
สนิทสุดแล้วก็คือมีเพื่อนคบด้วยว่างั้นเถอะ
อะไรนะใช่คนเดียวเนี่ย
มี โอเคล้อเล่น <laughs> มีครบอยู่แล้วแหละนะก็คือตอนนี้เขาก็ถ้าเกิดหลายๆคนที่ติดตามนัดอยู่จะรู้ว่านัดกับต้อนนี้สนิทกันนะฮะก็มีโอกาสได้มาเล่นในคอนเสิร์ตมีอะไรมาฝากแฟนๆบ้างเผื่อว่าเก็บตกบรรยากาศสำหรับใครที่ไม่ได้ไป
เก็บตกอะครับ
เป็นไงบ้าง
มันมีสิ่งที่แบบตลกมากก็คือ เราเตรียมของพิเศษ
ครับ
วันพิเศษสุดในงานนะครับไว้ให้คนหนึ่ง
เป็นบ้านพร้อมที่ดินหรือเปล่า
ใช่ยังไม่มีงบเยอะขนาดนั้น
เออจริงเหรอฮะ
เป็น
ถ้ามีเมื่อไหร่บอกพี่โจพี่โจจะไปเลยเพราะว่าอยากได้บ้านพร้อมที่ดินนะฮะ
โอ้พี่ผมขอลง
แต่บ้านพร้อมหนี้สินไม่เอาเด็ดขาดเลย
ไปลุ้นเองดีกว่าทั้งนั้น
<laughs> โอเคต่อเลยฮะ
ก็มีเตรียมของไว้ครับแล้วก็ เดี๋ยวมันต้องจับฉลากว่าใครจะเป็นผู้โชคดีอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็คือเราก็เตรียมไว้เป็นแหวน One Love
อืเป็นแหวน
ข้างหน้าเขียนว่า you are my one love ข้างในเขียนเป็นสลักชื่อผมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อือหือ
แล้วเราก็แบบจับขึ้นมาแต่สิ่งที่เราไม่คาดคิดก็คือ
คืออะไรเราไปเจอจิ้งจกอยู่ในนั้น
เป็นผู้ชาย
<laughs> เป็น <laughs> เอาซะงั้น
ผมก็เลยคุกเข่าสวมแหวนให้ผู้ชายกลางงานเลย
เอาจริงอ่ะโอ้ย
แต่เป็นภาพที่น่ารักดีครับ
น่ารักน่ารักเนาะความลับทุกรูปแบบแหละนะฮะก็มีความสวยงามอยู่ในตัวแล้วแหละที่สำคัญคือแฟนคลับก็คงจะแบบแอบยิ้มแอบฟินไปด้วยนะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับหลายคนบอกว่าโอ้โห
ครับ
มีเป็นรอบเดียวแล้วมีจะมีรอบสองหรือเปล่าบางคนไม่ทันพี่โจ้นี่ไม่ทันจริงๆนะต้องขอบอก
เดี๋ยวรอติดตามดีกว่าครับเดี๋ยวน่าจะมีกิจกรรมพิเศษอื่นๆตามมาทีหลัง
ต้องรอติดตามแล้วกันว่าจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมหรือเปล่าสำหรับแฟนคลับพันธุ์แท้จริงๆนะฮะและที่สำคัญนะครับสำหรับชาวภูเก็ตนะฮะก็มีถามมาว่ามีโอกาสจะได้มาเจอนัทเป็นๆไหมที่คอนเสิร์ตที่ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ย มีไหม
ตอนนี้ยังไม่เห็นคิวในเร็วๆนี้นะครับแต่เดี๋ยวต้องลองติดตามใน Facebook ใน Twitter ใน Instagram ผมครับ @Nat Sakdatorn เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆ
ครับผมนะฮะมาพูดถึงเรื่องราวของเพลงกันบ้างดีกว่านะฮะซิงเกิลล่าสุดเลยทีเดียวสดๆร้อนๆซิงๆกันเลยทีเดียวรักเธอคนเดียวนะฮะเป็นไงบ้างเพลงนี้เป็นแนวเพลงแบบไหนสไตล์แบบไหน
เพลงนี้เป็นสไตล์แบบใหม่ที่เราเรียกว่าโรแมนติกร็อกครับ
เข้ากับตัวนัทเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่านัทเป็นคนโรแมนติกหรือเปล่า
ใช่มันก็ มีบางมุมครับใช่
บางมุมนะ
โรแมนติกแต่มันไม่ใช่แค่โรแมนติกร็อกนะไอ้มันไม่ใช่แค่โรแมนติกอย่างเดียวอันนี้มันเป็นโรแมนติกร็อกก็
นึกภาพไม่ออกนะโรแมนติกร็อกเนี่ยพยายามจะนึกตาม
มุมหนึ่งมัน ความโรแมนติกอ่อนหวานละมุนอยู่อะไรเงี้ย
แต่มีความ
มันจะเป็นในส่วนของเนื้อเพลง
ครับ
ในทำนองที่เราจะรู้สึกถึงความโรแมนติกได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าอย่างเนื้อเพลงเนี่ยก็จะพูดถึงแบบเราไม่ได้มีอะไรโดดเด่นกว่าคนอื่นไม่ได้มีอะไรพิเศษ
แต่ว่า หลายคนไม่ต้องกลัวนะว่าน่าจะลุกขึ้นมาแบบ hardcore ร็อกแล้วแบบส่ายหัวเลยทีเดียวนี่คงไม่ใช่
ไม่ใช่แต่ว่าคือถ้าเราตอบก็คือแบบเรา อาจจะไม่ได้ดูอะไรโดดเด่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าที่เรามีมันคือคำสั้นๆในใจแค่สี่พยางค์เนี่ยแหละแทน
ครับ
ว่ารักเธอคนเดียว
รักเธอคนเดียวอันนี้เป็นคำ keyword สำหรับนัทเลยทีเดียว
ใช่ครับก็
มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเพลงนี้ฮะถึง
อันนี้จริงๆเราก็คือแบบเนี่ยอย่างที่เล่าก็คือแบบทั้งเพลงเนื้อเพลงทำนองครับมันก็จะดูโรแมนติกถูกไหมครับ
ครับ
ทำนองก็คือผมแต่งเองโดยที่แบบเราคิดว่าอยากจะให้ได้เป็นเพลงเมโลดี้สวยๆฟังแล้วแบบรู้สึกดีรู้สึกบวกๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้คือนั่นคือฟากหนึ่งนะของเพลงนี้ก็คือฟากคือร้องทำนองที่โรแมนติก
ครับ
ฟากหนึ่งก็คือเป็นดนตรีร็อกที่มาหุ้มเพลงนี้
ครับ
ครับเป็นดนตรีร็อกที่ทำโดยพี่พลแคลชมันก็เลยทำให้เพลงนี้เกิดเป็นโรแมนติกร็อก
ใช่แล้วก็ได้ข่าวว่าเพลงนี้นี่นัททุ่มเทมากๆเลยโดยเฉพาะเรื่องของการ เรื่องการทำงานที่ค่อนข้างที่จะได้อิสระเยอะในเรื่องของการที่จะเรื่องของการ improvise ต่างๆหรือว่าเรื่องของการดีไซน์การร้องค่อนข้างจะอิสระมากๆเลยนะฮะ
มากๆครับก็คนด้วยความที่ว่าเขาเป็นโปรดิวเซอร์ที่แบบเปิดกว้างมากครับตอนอัดก็คือให้เรา ใส่อะไรได้เต็มที่เลยตามอารมณ์เราเลยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มันเขาจะไม่มานั่งบอกว่าคำนี้ต้องร้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึนะฮะในซิงเกิลนี้เนี่ยนะมีส่วนร่วมในการทำเพลงมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ถือว่ามากนะครับอย่างที่เมื่อกี้บอกก็คือแต่งทำนองเอง
อืม ครับ
แล้วก็ในส่วนของเนื้อเพลงเราก็จะได้คุยกับพี่โตที่เขาเป็นคนเขียนเนื้อนะครับกับ
อืมอันนี้รับตังค์ต่างหากไหมฮะว่าอันนี้แบบเราทำส่วนนี้ <laughs> อันนี้เรา เป็นนักร้อง
หมายความว่าไงนะไม่ได้ยิน
รับตังค์คนละส่วนกันไหม
คนละส่วนครับคนละส่วน นักแต่งเพลงก็จะได้ค่าแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ย
นี่ผมแซวเล่นนะนี่มันพูดจริงจังมากเลย
เอาแต่จริงจังดิแบบสมมติเราถ้าเพลงไหนเราร้องและแต่งอะไรเงี้ยครับ
เออ อ่าอ่า
ได้ทั้งค่าร้องค่าแต่ง
โอ้โหเราก็นึกว่าน่าจะช่วยแต่งฟรีแล้วแบบว่าคิดเฉพาะค่าร้องอย่างเดียว
สำหรับ เข้ามาอยู่ในวง <laughs>
เออโอเคแล้วทีนี้พูดถึงเรื่องราวของเรื่องราว story ในเพลงนี้หน่อยนะฮะ MV ออกมาถ่ายทอดให้เราได้ชมแล้วยังคะตอนนี้
เรียบร้อยแล้วครับ MV ก็มีให้ชมใน YouTube แล้วยังไม่ได้ดูใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ดูเลยแต่ว่า อยากจะแวบๆขึ้นไปดูนะฮะแต่ที่สนใจคือแบบเฮ้ยคอนเสิร์ตทำไมเราพลาดคอนเสิร์ตไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
MV มากนะ แนะนำ
เป็นอะไรที่เจ็บใจมากๆเลยทีเดียวพอมาดูวันที่โอ้ผ่านไปแล้วเลยนะเนี่ยโอ้โหนะฮะสงสัยต้องมีระบบส่ง
MV
SMS มาบอกพี่โจบ้างเลยนะ
ครับ
<laughs> เหมือนจะได้ไปคอนเสิร์ตเนาะเนี่ยฮะ
ก็ MV สร้างมาจริงด้วยนะฮะก็เลยอยากจะให้ดูกันเพราะว่าเราตั้งใจทำมาเพื่อให้แบบคนได้รู้สึกว่าเอ้ยรักแท้มันยังมีอยู่จริงนะอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้หายไปไหน
อืมงั้นในชีวิตจริงนัดเจอแล้วยัง
ตั้งครับผมยังหาอยู่ครับ
ยังหาอยู่ต้องรับสมัครอยู่ใช่ไหม
รับสมัครเต็มที่เลย
กรอกใบสมัครด่วนเลยฮะคุณผู้ฟังนะฮะตอนนี้ว่างอยู่ <laughs> แล้วที่สำคัญเนี่ยฮะในส่วนของการทำงานร่วมกับพี่พลนะฮะลองเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้างการทำงานกับพี่พล
อย่างที่
พี่พลดุไหมอะไรอย่างเงี้ย
พี่พลอย่างที่เมื่อกี้บอกคือพี่พลเขาเป็นคนที่แบบเปิดมากอะครับ
อ่าครับ
เหมือนให้เรามีส่วนร่วมเต็มที่โดยที่แบบไม่มานั่งแบบบังคับว่าเราต้องร้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับก็คือเขาจะ happy กับการที่แบบนักร้องเขาเรียกอะไรตื่นเต้นกับการทำมากกว่าร้องอะไรเงี้ยครับ
อืมครับ
แบบเข้าไปนั่งดูแบบเหมือนตอนที่เขา arrange แล้วเขาก็เลือกเสียงดนตรีตรงนั้นตรงนี้มาเขาก็จะแบบถามเราว่าชอบไปยังอยากเปลี่ยนอะไรตรงไหนไหมอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ก็คือเต็ม
ข้างๆนั้นมีใครขูดมะพร้าวอยู่หรือเปล่า
ฮะ
<laughs> ได้ยินเสียงเหมือนคนขูดมะพร้าวอยู่ข้างๆเลย
ว่าไง เอาเหรอครับไม่มีนะครับ
<laughs> นึกว่ากำลังทำโรงงานอะไรขนมอะไรสักอย่างเหมือนเสียงขูดมะพร้าวจะถามตั้งนานแล้วเมื่อสักครู่นี้
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมเฮ้ยตายแล้วหรือว่าพลังงานมันจะมีจริงออกไม่ใช่นะ <laughs> แล้วที่สำคัญอ่ะถามเรื่อง MV เมื่อสักครู่นี้แล้วใช่ไหมฮะอยากจะทราบว่ายังเล่นเป็นพระเอกเหมือนเดิมไหม
เปล่าครับ MV นี้มีโทนี่รากแก่นมาเล่นให้ครับ
โอ้โหประชันความหล่อกันเลยทีเดียว
ออมา
นางเอกนี่เลือกเองไหมฮะหรือว่าให้พระเอกเขาเลือกไป
ยาจาก อะไรนะครับ
นางเอกเลือกเองไหมฮะหรือว่าพระเอกเขาเลือกไป
เราก็ช่วยกันเลือกกับทีมทำ MV อะไรเงี้ยครับ
ครับนางเอก
แล้ว ก็คือถ้าใครได้ไปดูจะเห็นเลยว่าสองคนนี้เขาแสดงเป็นธรรมชาติมากจริงๆ
อืมมีแอบฟินตามไหมว่าโอ้ยไม่น่าเชื่อว่าเพลงของเราเนี่ยนะฮะรักเธอคนเดียว สองคนนี้เขาจะเล่นได้อินมากกว่าชีวิตจริงเราอีกอะไรประมาณนี้ <laughs> ดู เออเขาบอกว่าเพลงบางทีมันก็มีส่วนใกล้เคียงกับเรื่องราวของประสบการณ์ชีวิตเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าอันนี้มันคือเป็นเรื่องจริงจากชีวิตไม่ใช่ชีวิตผมนะ
อ่าใช่ใช่ใช่เข้าใจไม่ใช่ชีวิต
คนอื่นชีวิตของแบบคู่เพื่อนที่เขารู้จักกันมาแต่เด็กอะไรเงี้ยครับแล้ว
อืม
อยากจะเป็นแอร์โฮสเตส
ครับ
ได้ไปเที่ยวรอบโลกเงี้ยครับแต่ว่าตัวผู้ชายเนี่ยต่างกันคือเขามีความฝันอยู่แค่ว่าอยากจะอยู่ข้างๆผู้หญิงคนเนี้ย
อืม
ผู้ชาย
ซึ่งอธิบายไปก็ไม่เห็นภาพจริงๆเนาะต้องไปดูใน MV อย่างเดียวเลย
ดูแล้วเราจะรู้ว่าผู้ชายเขาทุ่มเทยังไงบ้างที่สุดท้ายเขาถึงได้ไปอยู่ข้างๆผู้หญิงคนนี้ได้เนี่ย
อืมซึ่งต้องบอกว่ามีโอกาสได้เข้าไปดูในแฟนเพจนัดนะฮะแต่ว่าจะให้เล่นเป็นนูตอนนี้คงไม่ได้อะเนาะ <laughs> ไหนๆก็มา
ครับ นะครับ
Sunshine Radio แล้วเนี่ยอยากจะขอสักท่อนหนึ่งนะฮะสำหรับเพลงนี้รักเธอคนเดียวเป็นสไตล์ไหนดีสไตล์ร็อกหรือบอสซ่าเอาไม่ใช่
ได้
<laughs> เอาสไตล์นัดเลยดีกว่านะฮะ
โรแมนติกร็อกนี่แล้วกันนะครับ
โอเคขอแบบสดๆนะฮะ สักท่อนที่แบบฟังแล้วโอ้โหฟินเลยนะฮะ
ท่อนฮุกนี่แหละครับมา
โอเคพร้อมแล้วนะ
ครับพร้อมครับ
โอเค
รักเธอคนเดียวแค่เท่านี้ที่ใจของฉันมีคือรักใจเธอทุกนาทีที่เธอช่วยรับมันไปได้ไหม รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย นัดช่วยสาบานกับพี่เถอะว่านัดไม่ได้เอาเทปมาเปิดนะ
<laughs> ร้องอยู่ตรงนี้แหละครับ
โอ้จริงเหรอเนี่ยทำไมมันเสียงมันเหมือนแบบเหมือนแกะกล่องมาจากซีดีหรือว่า VCD เลยทีเดียว
เอาต้องเหมือนดิพี่ <laughs> ตัวจริง
โอ้ไม่ปกติเวลาเราฟังนักร้องเวลาเขาร้องสดมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะเอาคนละ feel กันแต่นี่คือฟังแล้วเหมือนกับเฮ้ยมัน เอาเทปมาเปิดให้เราฟังหรือเปล่า
ขนาดนั้น
<laughs> แต่ผมการันตีว่านะฮะเป็นการร้องสดที่
ครับ ดีใช่ไหมดีหรือไม่ดี
เป็นการมันดีดีมันดีไงร้องสดแล้วแบบเหมือนกับ
ครับผม
ออกมาจากซีดีเลยนี่มันเป็นอะไรที่แบบหายากเหมือนกันในนักร้องของเมืองไทยนะเพราะว่าที่เราเคยได้ยินมาเนี่ยบางทีร้องบางคนเนี่ยบางทีร้องเพลงร้องในตัว ออกมาเป็นแบบงานสำเร็จรูปแล้วเป็นซีดี VCD เนี่ยมันก็จะมีการ mix อะไรต่างๆใช่ไหมแต่ร้องสดบางทีก็อาจจะลำบากนิดนึงในบางคนนะแต่ว่าถ้าเป็นนัดเนี่ยโอ้
ก็ลำบากเลยเหรอพี่น่าสงสารนะ
ถ้าเป็นคะแนน10เต็มเอาไป9ครึ่ง
อีกครึ่งอยู่ตรงไหนครับ
อีกครึ่งคือเป็นคะแนนหมั่นไส้ว่าร้องดีอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นแหม
<laughs> โอเคนัดแล้วที่สำคัญคือเพลงนี้หาดาวน์โหลดได้หรือยัง
ดาวน์โหลดได้แล้วครับดอกจัน1 2 3 10 10ครับผม
เป็นเลขดีด้วยนะฮะ10 10งวดหน้าไม่ออกแน่นอนนะฮะไม่ต้องซื้อนะฮะ
ใช่ครับ อย่าเชื่ออะไรผมเวลาผมบอกเลขไม่เคยมีใครถูกอะไรเลยนะฮะไม่ต้อง
คือแฟนรายการเราไม่ได้บอกตัวเลขเมื่อไหร่เนี่ยจดทันทีเลยนะฮะโดยเฉพาะศิลปินบอกตัวเลขอะไรเข้ามาเนี่ยให้มันมีตัวเลขเถอะจดละ
ครับ อย่าเชื่อ Nat Sakdatorn ครับไม่
อย่าเชื่อ
มี
Nat Sakdatorn แต่ว่าอย่าลืมมาอุดหนุนเพลง Nat Sakdatorn ด้วยกันแล้วกัน
อ่าครับผม
ที่สำคัญคือตอนนี้นะฮะหลายๆคนที่อยากติดตามตารางงานต่างๆอยากจะไปติดตามชีวิตส่วนตัวเอ๊ะติดตามได้ไหมติดตามได้
ได้สิได้
<laughs> เพราะแอบไปเห็นโอ้ยอะไรนะเขามีลงอะไรนะ ลง Socialcam ด้วยมีเล่นเปียโนใช่ไหม
มีถ่ายลงบ้าง
เสียดายนะฮะเดี๋ยววันหลังเราจะเนรมิตเปียโนมาอยู่ที่ห้องส่งนะฮะรอแค่นัดมาที่ภูเก็ตเท่านั้นเอง
จริงๆแล้วมันมีนะแต่เมื่อกี้ไม่ได้เล่นเนี่ยได้ยินไหมครับ
เอาจริงๆแล้วไม่บอกพี่โจ้นะเมื่อกี้ว่ามีเปียโน
เนี่ย